ผมทำสำเร็จแล้ว ผมเฮ็ดสำเร็จแล้ว ผมทำสำเร็จแล้ว ผมปลูกเห็ดระโงกได้แล้ว ผมทำสำเร็จแล้ว ผลงานสวยๆครับ ผลงานสวยๆ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเห็ดระโงกขาวครับ เห็ดระโงกขาวเป็นแบบใดครับ เห็ดระโงกขาวจะดอกใหญ่กว่าสีเหลืองครับ คุณลักษณะของมันดอกใหญ่กว่าสีเหลือง แต่ว่าข้อเสียของมันคือว่ามันจะออกหน่อยกว่าสีเหลืองครับ มันจะบ่เป็นหมู่ใหญ่ไหมครับ มันจะแค่ 3-4 ดอกเต็มที่ก็บ่เกิน 5 ดอก แต่ว่าถ้าเห็ดระโงกเหลืองคือออกหลายครับ ออกเป็น 10 20 30 40 ต่อหมู่ครับ แต่ว่าข้อเสียของเห็ดระโงกขาวคือมันออกหน่อยครับ ไป พาไปเบิ่ง นี่ครับ เห็ดระโงกขาว เวลาถ่ายรูปสีก็สิบ่งามครับ นี่ แต่ว่าดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นไข่ กำลังเป็นไข่ครับ ไข่ใหญ่ครับเนี่ย กำปั้นผม คือชื่อว่าดอกใหญ่นะครับ นี่คือดอกแรก นี่คือดอกสองครับ ดอกสอง นี่ครับ กำปั้นก็ถือว่าใหญ่ครับ แต่ว่าสีเวลาถ่ายรูปอาจจะบ่สวยครับ สีจะบ่งามเนาะ นี่ครับ ดอกสองนะครับ ดอกสาม ดอกสี่ ดอกห้า นี่ครับ ไข่ตัวหกกำลังจะขึ้น นี่ครับ ใหญ่นะครับ ถือว่าดอกใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่ๆครับ รอให้มันบานครับ เพราะว่าจะไปเฮ็ดเชื้อครับ ไปลงเชื้อ ขยายเชื้อกับต้นยางของเราอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ บ่ได้เก็บแกงนะครับเด้อ นี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ เห็ดระโงกขาวครับ บ่ กำปั้นผม นี่ ตัวนี้ดอกบานครับ ดอกบาน บ่อยากไปแตะปานใดดอก นี่ครับ ดอกบาน ดอกบานนี่ขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ดอกลักษณะนี่ประมาณ 5 โล 6 โล ประมาณดอกลักษณะนี่ประมาณ 5 ดอกโลครับ 6 ดอกโลนี่ เห็นบ่ กำปั้นผม ใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆ เอ้ย นี่ครับ สวยๆครับ เห็ดระโงกขาว นี่ครับ สวยๆครับ 5 ดอกโล 6 ดอกโลครับ ใส่นี่ บ่ เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ย สองดอกครับ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เห็ดระโงกขาว บานแล้วครับ เอาไปเฮ็ดเชื้อครับ นี่ ดอกตูม อีกไข่หนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆ นะครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ เห็นบ่ กำปั้นผม กับดอกเห็ดสวยๆ นะครับนะ อ้าว โถ่ โอ้ย สวยๆ ครับ สวยๆ สวยๆ ว้าว โถ่ ว้าว โถ่ ดอกแก่ครับ นี่ครับ สปอร์อยู่ใต้คีบนะครับ สปอร์ มา อยู่ใต้คีบ ใต้ดอกครับ สวยๆ ครับ สวยๆ
ผมทำสำเร็จแล้ว ผมเฮ็ดสำเร็จแล้ว ผมทำสำเร็จแล้ว ผมปลูกเห็ดระโงกได้แล้ว ผมทำสำเร็จแล้ว ผลงานสวยๆ ครับ ผลงานสวยๆ เห็ดระโงกขาว ผมทำสำเร็จแล้ว